ฉันคิดว่าฉันอยู่เหนือทุกอย่างแต่เด็กตัวน้อยที่ฉันทิ้งไว้กลับมีอำนาจทำให้ฉันสั่นไหวด้วยความจริงที่ฉันไม่เคยรู้ฉันกลับมาที่บ้านหลังนี้พร้อมรอยยิ้มเย็นชาในใจมีเพียงความสะใจคิดซ้ำๆว่าวันนี้ฉันจะได้เห็นพวกเขาเจ็บปวดอย่างที่เคยทำกับฉันประตูไม้เก่าถูกผลักออกช้าๆกลิ่นอับของความทรงจำไหลย้อนกลับมาเหมือนคลื่นฉันหัวเราะเบาๆในลำคอเหมือนคนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม ลูกยืนอยู่ตรงนั้นตัวเล็กกว่าที่ฉันจำได้ดวงตาใสแต่ลึกจนอ่านไม่ออกฉันมองเขาด้วยสายตาเหยียดหยันคำพูดถักถางเตรียมพร้อมอยู่ที่ปลายลิ้นแต่ก่อนที่ฉันจะเอ่ยอะไรออกไปเขากลับเป็นฝ่ายพูดก่อนเสียงนั้นนิ่งแผ่วแต่หนักหน่วงราวกับก้อนหินที่ตกใส่อกฉันตรงๆเขาเล่าความจริงทีละประโยคไม่รีบไม่โกรธไม่ร้องไห้ยิ่งเขาสงบเท่าไรใจฉันกลับยิ่งสั่นคำแต่ละคำเหมือนมีดที่ค่อยๆกรีดผ่านความมั่นใจที่ฉันแบกมาฉันเริ่มรู้สึกว่าพื้นใต้เท้าไม่มั่นคงลมหายใจติดขัดมือที่เคยกำแน่นเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาพูดถึงคืนหนึ่งที่ฉันไม่เคยอยู่และวันที่เขารอคอยโดยไม่มีใครมาน้ำเสียงของเขายังคงเรียบแต่โลกของฉันกลับถล่มลงตรงหน้าฉันพยายามหัวเราะพยายามรักษาหน้ากากเดิมไว้ทว่าหัวเราะนั้นกลับแตกสลายเป็นเสียงสะอื้นเข็มแข็งที่เคยอวดอ้างกลับไม่เหลืออะไรเลย หัวเข่าของฉันทรุดลงกระแทกพื้นอย่างไร้ศักดิ์ศรีน้ำตาไหลออกมาโดยไม่ขออนุญาตฉันไม่รู้ว่ากำลังร้องไห้ให้เขาหรือร้องไห้ให้ตัวเองที่เพิ่งเข้าใจความจริงสายเกินไปเสียงของลูกยังคงดังต่อเนื่องอยู่เหนือศีรษะฉันและทุกถ้อยคำที่หลุดจากปากเขากำลังพาฉันดำดิ่งลงไปลึกกว่าเดิมเรื่อยๆเสียงของลูกยังคงดังต่อเนื่องอยู่เหนือศีรษะฉันและทุกถ้อยคำที่หลุดจากปากเขากำลังพาฉันดำดิ่งลงไปลึกกว่าเดิมเรื่อยๆฉันก้มหน้ามองพื้นน้ำตาหยดลงเป็นวงเล็กๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนร่องรอยของความผิดพลาดที่ไม่อาจลบเลือนได้ เขาพูดถึงวันที่ล้มป่วยและนั่งรออยู่หน้าประตูทั้งคืนพูดถึงสมุดการบ้านที่ไม่มีลายเซ็นของฉันพูดถึงวันที่เขาต้องโกหกเพื่อนว่าพ่อไม่ว่างทั้งที่ความจริงคือฉันไม่เคยคิดจะว่างให้เขาเลยเสียงนั้นไม่กล่าวโทษไม่ด่าทอแต่กลับเจ็บปวดยิ่งกว่าคำสาปใดๆฉันอยากตะโกนบอกให้เขาหยุดอยากปิดหูปิดใจหนีออกไปจากบ้านหลังนี้เหมือนที่เคยทำมาตลอดชีวิตแต่ร่างกายกลับไม่ขยับหัวใจที่เคยแข็งกระด้างกลับอ่อน น้ำตายังคงไหลไม่หยุดฉันไม่รู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไรหรือแม้แต่สมควรจะหยุดหรือไม่เพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันรู้สึกว่าการร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นการยอมรับความจริงที่หนีมาตลอด และในความเงียบนั้นเองฉันเริ่มเข้าใจว่าเสียงหัวเราะเยาะที่ฉันตั้งใจพกกลับมาได้หายไปตั้งแต่ประโยคแรกที่ลูกเอ่ยออกมาแล้วฉันนั่งคุกเข่าอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานจนไม่รู้ว่าผ่านไปกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงความเงียบในห้องไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปแต่มันหนักๆจนแทบหายใจไม่ออกทุกอย่างรอบตัวดูช้าลงเหมือนโลกตั้งใจให้ฉันจมอยู่กับ สิ่งที่หลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิต ลูกเป็นฝ่ายขยับเข้ามาใกล้เขาไม่ได้แตะต้องฉันไม่ได้ปลอบโยนเพียงแค่นั่งลงตรงข้ามในระยะที่มองเห็นหน้ากันชัดๆสายตาของเขานิ่งสงบแต่ในความนิ่งนั้นมีบางอย่างแตกสลายไปแล้วฉันรับรู้ได้โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆฉันพยายามพูดพยายามอธิบายว่าทำไมวันนั้นถึงไม่กลับมาทำไมถึงเลือกหนีทำไมถึงคิดว่าการทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังจะทำให้ชีวิตดีขึ้นแต่ยิ่งพูดเสียงยิ่งสั่นเหมือนคำแก้ตัวทั้งหมดมันกลวงเปล่าแม้แต่ตัวฉันเองยังไม่เชื่อในสิ่งที่พูดออกมา ลูกฟังเงียบๆไม่ขัดไม่พยักหน้าไม่ส่ายหัวเขาเพียงฟังเหมือนคนที่เคยฟังคำอธิบายเหล่านี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วฉันหยุดพูดกลางคันเพราะจู่ๆก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับการโกหกเหนื่อยกับการปกป้องตัวเองเหนื่อยกับการเป็นคนที่ไม่เคยรับผิดชอบต่อความเจ็บปวดของใคร ฉันก้มหน้าลงอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะอับอายแต่เพราะไม่เหลือแรงจะยืนอยู่บนคำลวงเดิมๆอีกแล้วน้ำตาหยดสุดท้ายตกลงบนพื้นก่อนที่ฉันจะสูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดออกไปอย่างชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยพูดในชีวิต ฉันยอมรับทุกอย่างยอมรับว่าฉันเห็นแก่ตัวยอมรับว่าฉันหนียอมรับว่าฉันทำให้เด็กคนหนึ่งต้องโตมาโดยมีแผลในใจและประโยคเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเลยแต่มันทำให้ฉันรู้สึกจริงเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่พยายามเป็นใครสักคนที่ดีกว่าความจริง ลูกหลับตาลงชั่วครู่ราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่างก่อนจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้อภัยฉันในวันนี้และอาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้หรือวันไหนง่ายๆคำพูดนั้นเจ็บแต่ฉันพยักหน้ารับโดยไม่เถียงเพราะฉันรู้ดีว่าฉันไม่มีสิทธิ์เร่งเวลาหรือเรียกร้องสิ่งใดจากเขาอีก ฉันยังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เพราะถูกบังคับแต่เพราะรู้ว่าที่ตรงนี้คือจุด เอ ฉันขยับตัวเล็กน้อยพยายามลุกขึ้นแต่ขากลับไร้แรง จึงได้แต่นั่งอยู่ตรงนั้นฟังเขาพูดถึงชีวิตที่ต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองการตัดสินใจที่ไม่มีใครคอยชี้ทางและความสำเร็จเล็กๆที่ไม่เคยมีใครอยู่ข้างๆเพื่อบอกว่าเก่งมากทุกคำพูดไม่ดังไม่รุนแรงแต่คมพอจะตัดลมหายใจของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาหันกลับมามองฉันอีกครั้งคราวนี้แววตาไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนก่อนหน้าแต่เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเขาถามฉันว่าถ้าวันหนึ่งเขาเป็นพ่อเขาจะทำพลาดเหมือนฉันไหมคำถามนั้นทำให้ฉันพูดไม่ออกฉันอยากบอกว่าเขาจะไม่เป็นแบบฉันอยากสัญญาอยากยืนยันแต่ฉันรู้ดีว่าคำสัญญาจากปากฉันไม่มีน้ำหนักเหลืออยู่แล้ว ฉันได้แต่บอกเขาว่าถ้าเขากลัวนั่นแปลว่าเขาใส่ใจและการใส่ใจคือสิ่งที่ฉันไม่เคยมีในตอนนั้นเสียงของฉันแหบพร่าไม่มั่นคงแต่เป็นความจริงที่สุดที่ฉันมีให้ได้เขาไม่ตอบเพียงแค่ฟังและความเงียบนั้นก็กลับมาอีกครั้งหนักแน่นเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม นาฬิกาเก่าบนผนังดังขึ้นหนึ่งครั้งเตือนว่ามีเวลาเดินผ่านไปแม้ในห้องนี้ทุกอย่างจะเหมือนหยุดนิ่งฉันรู้ว่าฉันไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้สิ่งเดียวที่ทำได้คืออยู่ตรงนี้ฟังต่อไปยอมรับต่อไปและไม่หนีแม้ทุกลมหายใจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดก็ตาม ฉันเงยหน้าขึ้นอีกครั้งมองไปที่ลูกที่ยืนอยู่ไม่ไกลนักและในใจฉันก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาอย่างแผ่วเบาว่าบางทีการกลับมาครั้งนี้อาจไม่ใช่จุดจบของความพังทลายทั้งหมดแต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่เจ็บปวดที่สุดของบางสิ่งที่ยังไม่รู้ชื่อและยังไม่มีใครกล้าพูดมันออกมาลูกถอนหายใจเบาๆราวกับแบกบางสิ่งไว้นานเกินไปแล้วค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมเสียงไม้เก่าลั่นเอียดเหมือนกำลังบ่นแทนเจ้าของบ้านฉันขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังคงรักษาระยะห่างนั้นไว้ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าขออะไรเพิ่มเติมเพราะรู้ดีว่าความเงียบต่อ ตรงกลางคือสิ่งเดียวที่เขายอมให้ฉันในตอนนี้ เขาบอกว่าที่พูดทุกอย่างออกมาไม่ได้เพื่อให้ฉันเจ็บแต่เพราะเขาเหนื่อยกับการแบกมันไว้คนเดียวเหนื่อยกับการต้องเข้มแข็งตลอดเวลาทั้งที่ลึกๆก็ยังเป็นเด็กคนนั้นเด็กที่เคยรอเคยหวังและค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่หวังอีกต่อไปคำพูดนั้นทำให้ฉันหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่สะอื้นเพราะแม้แต่เสียงร้องไห้ฉันก็รู้สึกว่าไม่สมควรมีสิทธิ์ใช้มันดังเกินไป ฉันเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดของเขาไม่ได้ ในวินาทีนั้นฉันรู้ดีว่าเรายังอยู่ห่างกันไกลมากไกลเกินกว่าจะเรียกว่าเข้าใจไกลเกินกว่าจะเรียกว่าให้อภัยแต่เป็นครั้งแรกที่ระยะห่างนั้นไม่ได้ถูกปิดด้วยความเกลียดหรือความเยาะเย้ยหากเป็นความเงียบที่ยังเปิดพื้นที่ให้เราอยู่ร่วมกันได้แม้จะยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะพาไปถึงตรงไหนก็ตามลูกถอนหายใจเบาๆราวกับแบกบางสิ่งไว้นานเกินไปแล้วค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมเสียงไม้เก่าลั่นเอียดเหมือนกำลังบ่นแทนเจ้าของบ้านฉันขยับตัวเล็กน้อยแต่ยังคงรักษาระยะห่างนั้นไว้ไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าขออะไรเพิ่มเติม มอเพราะรู้ดีว่าความเงียบตรงกลางคือสิ่งเดียวที่เขายอมให้ฉันในตอนนี้ เขาบอกว่าที่พูดทุกอย่างออกมาไม่ได้เพื่อให้ฉันเจ็บแต่เพราะเขาเหนื่อยกับการแบกมันไว้คนเดียวเหนื่อยกับการต้องเข้มแข็งตลอดเวลาทั้งที่ลึกๆก็ยังเป็นเด็กคนนั้นเด็กที่เคยรอเคยหวังและค่อยๆเรียนรู้ที่จะไม่หวังอีกต่อไปคำพูดนั้นทำให้ฉันหลับตาลงน้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่สะอื้นเพราะแม้แต่เสียงร้องไห้ฉันก็รู้สึกว่าไม่สมควรมีสิทธิ์ใช้มันดังเกินไป ฉันเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดของเขาไม่ได้ต้องการคำปลอบโยนไม่ต้องการเหตุผลหรือคำอธิบายใดๆสิ่งที่เขาต้องการมาตลอดอาจเป็นเพียงการมีใครสักคนรับฟังโดยไม่หนีไม่หายไปกลางประโยคไม่ทิ้งความเงียบไว้แทนคำตอบเหมือนที่ฉันเคยทำ ฉันเงยหน้าขึ้นอีกครั้งมองใบหน้าที่คุ้นเคยแต่แปลกไปตามกาลเวลารอยแผลเล็กๆบางอย่างบนมือเขาเตะตาฉันโดยไม่ตั้งใจฉันนึกย้อนว่าตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าเขาเจ็บตรงไหนผ่านอะไรมาบ้างและความไม่รู้นั้นเองที่ทำให้หัวใจฉันหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ลูกลุกขึ้นไปหยิบแก้วน้ำเดินกลับมาแล้ววางมันไว้ใกล้ฉันโดยไม่พูดอะไรการกระทำนั้นเรียบง่ายจนแทบไม่มีความหมายในสายตาคนอื่นแต่สำหรับฉันมันเหมือนรอยร้าวเล็กๆที่เริ่มเปิดให้แสงลอดผ่านฉันไม่กล้าขอบคุณไม่กล้ายิ้มเพียงแค่เอื้อมมือไปแตะขอบแก้วเบาๆรับรู้ถึงความเย็นที่สั่นไหวไปถึงปลายนิ้ว ในวินาทีนั้นฉันรู้ดีว่าเรายังอยู่ห่างกันไกลมากไกลเกินกว่าจะเรียกว่าเข้าใจไกลเกินกว่าจะเรียกว่าให้อภัยแต่เป็นครั้งแรกที่ระยะห่างนั้นไม่ได้ถูกปิดด้วยความเกลียดหรือความเยาะเย้ยหากเป็นความเงียบที่ยังเปิดพื้นที่ให้เราอยู่ร่วมกันได้แม้จะยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะพาไปถึงตรงไหนก็ตามแสงแดดด้านนอกค่อยๆจางลงเสียงรถบนถนนเริ่มห่างไกลราวกับโลกพายน ฉันไม่พูดอะไรเพียงแค่มองรูปนั้นอยู่นานเหมือนกำลังมองชีวิตอีกเส้นหนึ่งที่ฉันไม่เคยเลือกเดินลูกไม่ได้เร่งไม่ได้ปิดกล่องเขาปล่อยให้ฉันจมอยู่กับภาพเหล่านั้นตามจังหวะที่ฉันควรรับมันไหว เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเชื่องช้าไม่มีใครลุกหนีไม่มีใครหัวเราะเยาะไม่มีใครตะโกนมีเพียงสองคนที่นั่งอยู่ท่ามกลางอดีตที่ยังไม่จบและปัจจุบันที่ยังไม่รู้จะพาเราไปทางไหนฉันรู้เพียงว่าตราบใดที่เขายังนั่งอยู่ตรงนี้และฉันยังไม่ลุกจากที่ตรงนี้เรื่องราวของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปกล่องใบนั้นยังคงเปิดค้างอยู่รูปถ่ายบางใบเลื่อนทับกันอย่างไม่เป็นระเบียบเหมือนความทรงจำที่ไม่เคยถูกจัดวางอย่างเหมาะสมฉันเอื้อมมือไปหยิบรูปหนึ่งขึ้นมาเป็นรูปเขาตอนยังเล็กนั่งอยู่บนพื้นห้องกับของเล่นราคาถูกรอยยิ้มในรูปสดใสกว่าที่ฉันเห็นในวันนี้มากฉันรู้สึกแน่นในอกอย่างบอกไม่ถูกเพราะฉันจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นฉันอยู่ที่ไหน ลูกมองรูปในมือฉันแล้วพูดเบาๆว่าเขาเคยพยายามปกป้องภาพของฉันในใจให้อยู่ในสภาพดีให้นานที่สุดพยายามบอกตัวเองว่าฉันคงมีเหตุผลคงลำบากคงจำเป็นต้องไปแต่ยิ่งโตขึ้นเหตุผลเหล่านั้นก็ยิ่งฟังดูว่างเปล่าฉันหลับตาลงช้าๆเพราะรู้ว่าฉันไม่อาจโทษใครได้นอกจากตัวเอง ฉันวางรูปลงอย่างระมัดระวังราวกับกลัวว่าการสัมผัสแรงเกินไปจะทำให้มันแตกสลายฉันบอกเขาว่าฉันไม่คาดหวังให้เขาเก็บฉันไว้ในภาพที่ดีอีกต่อไปหากเขาจะจำฉันในแบบที่ฉันเป็นจริงๆก็ไม่เป็นไรเสียงของฉันไม่สั่นแล้วแต่กลับหนักแน่นอย่างคนที่ยอมรับผลของการกระทำตัวเองในที่สุด เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามว่าฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ไม่ใช่คำถามที่เต็มไปด้วยความหวังแต่เป็นคำถามของคนที่อยากรู้ว่าฉันจะหายไปอีกหรือไม่ฉันรู้สึกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นและมันเจ็บยิ่งกว่าคำตำหนิใดๆฉันตอบไปตรงๆว่าฉันไม่รู้อนาคตไม่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหนแต่รู้เพียงอย่างเดียวว่าฉันจะไม่หนีอีกไม่ว่าจะถูกไล่ถูกเมินหรือถูกผลักออกไปฉันจะอยู่ตรงนี้ในขอบเขตที่เขายอมให้อยู่เงียบๆถ้าจำเป็นและฟังให้มากกว่าพูด ลูกไม่ได้ตอบรับทันทีเขามองไปที่กล่องมองไปที่รูปถ่ายแล้วมองกลับมาที่ฉันสายตานั้นยังคงระแวดระวังแต่ก็ไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อนหน้าความเงียบกลับมาอีกครั้งทว่าคราวนี้มันไม่อึดอัดเท่าเดิมเหมือนความเงียบที่ใช้คิดมากกว่าความเงียบที่ใช้ตัดสิน ฉันรู้ดีว่าฮนอทอ เขากลับมานั่งอีกครั้งคราวนี้ใกล้ขึ้นเพียงเล็กน้อยระยะห่างที่เปลี่ยนไปแทบสังเกตไม่เห็นแต่ฉันรับรู้ได้ชัดเจนมันไม่ใช่การให้อภัยไม่ใช่การยอมรับหากเป็นเพียงการลดกำแพงลงหนึ่งก้อนฉันไม่กล้าขยับไม่กล้าพูดกลัวว่าการเคลื่อนไหวผิดจังหวะจะทำให้กำแพงนั้นถูกยกกลับขึ้นสูงกว่าเดิม เขาถามถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆชีวิตฉันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถามเหมือนคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะอยากรู้คำตอบแค่ไหนฉันตอบอย่างตรงไปตรงมาไม่แต่งเติมไม่ทำให้ตัวเองดูดีเกินจริงเล่าเรื่องความล้มเหลวที่ไม่มีใครรู้เรื่องคืนที่เงียบงันและความว่างเปล่าที่ไม่เคยถูกเติมเต็มแม้จะพยายามมากเพียงใด เขาฟังโดยไม่ขัดไม่แสดงสีหน้าเห็นใจหรือดูแคลนเพียงแค่รับฟังอย่างที่ฉันไม่เคยทำให้เขามาก่อนฉันรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่หน้ากระจกบานหนึ่งที่สะท้อนภาพฉันในแบบที่ไม่อาจหลบสายตาได้และเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่หันหน้าหนีภาพนั้น เวลาผ่านไปจนท้องฟ้านอกหน้าต่างเปลี่ยนสีแสงสุดท้ายของวันเลือนหายไปเหลือเพียงเงาสลัวในห้องเขาลุกขึ้นไปเปิดไฟแสงอุ่นสาดลงมาอย่างนุ่มนวลเผยให้เห็นสีหน้าของเราทั้งคู่ชัดขึ้นร่องรอยความเหนื่อยล้าบนใบหน้าเขาและรอยแตกสลายที่ฉันไม่คิดว่าจะยังมองเห็นได้บนหน้าตัวเอง ไม่มีใครพูดถึงคำว่าพรุ่งนี้แต่ฉันรับรู้ได้ว่ามันลอยอยู่ในอากาศไม่ใช่ในฐานะสัญญาหากเป็นความเป็นไปได้ที่ยังไม่ถูกปฏิเสธและในความเงียบที่อบอวลนั้นฉันนั่งอยู่ตรงนี้ต่อไปอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไม่หนีไม่เร่ไม่เรียกร้องเพียงแค่ยังคงอยู่เพื่อฟังเพื่อรอและเพื่อเผชิญหน้ากับทุกความจริงที่ยังเหลืออยู่ต่อจากนี้เงียบแต่ไม่อึดอัดอีกต่อไปคราวนี้ความเงียบเต็มไปด้วยความหนักแน่นราวกับเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าเรายังอยู่ตรงนี้ด้วยกันลูกค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบสมุดเล็กๆจากชั้นวางเปิดหน้าที หนักคุ้นเคยมีรอยดินสอและลายมือที่เขียนเอาไว้ตั้งแต่เด็กเขาชี้ให้ฉันดูรูปวาดเล็กๆของฉันที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นภาพบ้านหลังเก่าและเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าประตูแม้ภาพจะหยาบแต่แฝงด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์ของอดีต ฉันมองภาพนั้นน้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาที่แตกต่างไม่ใช่ความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวแต่เป็นน้ำตาที่ผสมกับความเข้าใจและความเสียใจฉันคิดถึงเวลาที่สูญเสียไปสิ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นและการเลือกของฉันที่ทำให้เด็กคนนี้ต้องเผชิญโลกด้วยต่อ แต่ในคืนนี้ฉันอยู่ตรงนี้และลูกก็อยู่ตรงนั้นเราสองคนยังห่างกันแต่ไม่ไกลเกินกว่าจะเริ่มเดินด้วยกันในเส้นทางที่ยังไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนค่ำคืนเริ่มเข้าปกคลุมบ้านแสงไฟอุ่นจากโคมพดาวกระทบเงาใบหน้าของเราอย่างนุ่มนวลลูกวางสมุดลงบนโต๊ะแล้วหันมามองฉันอย่างเงียบๆราวกับกำลังวัดใจฉันอยู่ฉันตอบด้วยการเพียงพยักหน้าเล็กๆมือยังคงสั่นจากความตื้นตันและการเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่มานาน เขาพูดว่าเขาอยากถามเรื่องในอดีตอีกเล็กน้อยแต่ไม่แน่ใจว่าจะพร้อมฟังความจริงเต็มๆหรือเปล่าฉันยิ้มบางๆเพราะรู้สึกว่าการยอมรับความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครเลยแม้แต่ฉันเองก็ตาม ลูกเล่าเรื่องเล็กๆจากวันๆเรื่องที่เขาเคยเก็บตัวอยู่ในห้องเล่นกับของเล่นเก่าหรือวันแรกที่โรงเรียนและในทุกเรื่องนั้นมีร่องรอยของความหวังและความโดดเดี่ยวปะปนกันอยู่ฉันฟังอย่างตั้งใจทุกคำพูดของเขาคือการเปิดประตูให้ฉันเข้าไปในชีวิตที่ฉันเคยทิ้งไว้ ฉันไม่กล้าแตะต้องอดีตมากเกินไปแต่เพียงแค่ฟังก็พอแล้วฟังความเจ็บปวดฟังความเดียวดายและฟังความแข็งแรงที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเองโดยไม่มีฉัน เวลาผ่านไปอีกชั่วครู่เสียงนาฬิกาเตือนเวลาเป็นระยะแสงไฟอบอุ่นทำให้เงาของเราต่อกันบนผนังฉันเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความหวังแม้จะเล็กและเปราะบางแต่ก็ยังมีอยู่ ฉันมองลูกและในใจฉันก็เริ่มเข้าใจว่าการอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพื่อเรียกร้องการให้อภัยหรือแก้ไขความผิดในอดีตแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ทั้งสำหรับเขาและสำหรับฉันเองแม้เราจะยังไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากแค่ไหนหรือจะเจ็บปวดอีกมากเพียงใด แต่คืนนี้เราอยู่ตรงนี้ด้วยกันและเพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการเริ่มต้นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ำคืนนั้นเงียบลงมากขึ้นแสงไฟในห้องสลัวลงจนเกือบจะเหมือนดวงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างฉันยังคงนั่งอยู่ตรงเดิมมือวางอยู่บนตักหัวใจเต้นช้าแต่หนักแน่นลูกนั่งลงฝั่งตรงข้ามมองฉันด้วยสายตาที่ไม่ใช่คำตำหนิแต่เป็นสายตาที่บอกว่าฉันรับฟังแล้วและฉันอยู่ตรงนี้ เขาพูดอย่างเบาๆว่าเขาไม่เคยลืมฉันและแม้หลายครั้งที่เขาโกรธเขาก็ยังเก็บความทรงจำดีๆของฉันไว้บางส่วนแต่เขาก็ไม่สามารถลืมความเจ็บปวดได้เช่นกันฉันรับฟังและพยักหน้าน้ำตาไหลลงมาช้าๆคราวนี้เป็นน้ำตาที่ทั้งเสียใจและโล่งใจปนกัน ฉันเอ่ยว่าฉันไม่ได้คาดหวังการให้อภัยแอร์ ลูกถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดว่าเขาเคยเก็บความหวังบางอย่างไว้ในใจแม้หลายปีที่ฉันไม่อยู่เขาก็ยังพยายามเชื่อว่าฉันอาจจะกลับมาแม้จะหวังอย่างกลัวๆและบางครั้งก็โกรธที่ฉันทิ้งเขาไว้เพียงลำพังเสียงนั้นอ่อนโยนแต่หนักแน่นจนฉันรู้สึกเจ็บลึกในใจรู้ว่าทุกความเจ็บปวดที่เขาแบกอยู่ฉันคือสาเหตุ ฉันพยายามพูดออกมาแต่ไม่สามารถหาคำใดๆที่เพียงพอฉันเพียงสั่นศีรษะเล็กน้อยมือเอื้อมไปแตะมือเขาเบาๆเขาไม่ได้ดึงออกแต่ก็ไม่กอดฉันรู้ว่ามันเป็นการยอมรับเพียงเล็กน้อยแต่สำหรับฉันแล้วมันมีค่ามากกว่าคำพูดหลายพันคำเรานั่งอยู่ในความเงียบอีกครู่หนึ่งฟังเสียงลมหายใจของกันและกันเสียงเตือนเวลาของนาฬิกาเก่าบนผนังดังเป็นจังหวะคงที่ราวกับย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเวลายังคงเดินต่อไปและเราต้องก้าวต่อไปด้วยตัวเอง ฉันเอ่ยออกมาช้าๆว่าฉันไม่ขอให้เขาให้อภัยไม่ขอให้เขาลืมเรื่องราวในอดีตแค่ขอให้เขรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้จริงๆพร้อมที่จะฟังและพร้อมที่จะไม่หนีอีกต่อไปน้ำเสียงของฉันมั่นคงกว่าที่คาดไว้และฉันเห็นแววตาของเขาเปลี่ยนไปเป็นแววตาที่เริ่มเชื่อว่าอาจมีสิ่งดีๆรออยู่ เขายิ้มบางๆรอยยิ้มเล็กๆนั้นอบอุ่นกว่าดวงไฟใดๆในบ้านรอยยิ้มที่บอกว่าความเจ็บปวดไม่ได้หายไปทั้งหมดแต่เราสามารถอยู่กับมันได้โดยไม่ทำร้ายกันอีกต่อไปฉันตอบรอยยิ้มของเขาแม้ไม่เต็มร้อยแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความรู้สึกจริงใจ ลูกหยิบสมุดเก่าๆขึ้นมาอีกครั้งเปิดหน้าที่เคยวาดรูปบ้านและเด็กคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูฉันมองภาพนั้นน้ำตาไหลช้าๆอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวมันเป็นน้ำตาของความเข้าใจการเสียใจและความหวังที่ยังไม่หายไป เราพูดคุยกันเล็กน้อยถึงเรื่องเล็กๆของชีวิตในวันนี้เรื่องราวที่เขาผ่านมาและสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไม่ใช่เพื่อแก้ตัวแต่เพื่อให้เขาเข้าใจว่าฉันยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและเพื่อให้เขารู้ว่าฉันพร้อมอยู่ตรงนี้แม้จะยังไม่ถูกให้อภัย เมื่อดึกสงัดเข้ามาแสงไฟในห้องอบอุ่นและนุ่มนวลกว่าเดิมเรานั่งอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องพูดอะไรสองเงาของเราสะท้อนบนผนังใกล้กันแต่ไม่ชนกันความเงียบนี้เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันโดยไม่หลบหนีคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะดีขึ้นทันทีแต่หมายถึงการกล้าที่จะ